สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับพบ KRsmartCar นะครับวันนี้ก็จะมา stream ให้ดูกันต่อนะครับเมื่อวันอังคารเรา stream ไปแล้วนะครับหรือเมื่อวาน น่าจะ
เมื่อวันก่อนค่ะ
เมื่อวันก่อนนะครับ stream ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา stream ในโซนกันต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวรถเก๋ง จะพาชมวันหลังนะครับวันนี้เอารถกระบะให้หมดก่อนนะครับและเดี๋ยว มีโซนด้านหลังสุดนู้นอีกหนึ่งโซนนะครับก็จะพาไปดูวันถัดไปต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาดูเริ่มต้นที่คันแรกนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ 2.5 LT รุ่นปี 2018 นะครับคันนี้ก็ราคานะครับเหลืออยู่ที่ 349,000 บาทนะครับผม
ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าๆนะคะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ
ใช่ครับผมฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาท 7,000 ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ผ่อนยาวได้ถึง 84 งวดเลย ถ้าใครสนใจก็รีบ inbox เข้ามาได้เลยนะคะกับคันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสออกนิดนึงนะครับเนื่องจากพูดไม่รู้เรื่องนะครับอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง คันถัดไปก็เป็นนิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าก็ราคาอยู่ที่389นะครับพอดีถ้าคลิปที่แล้วก็จะดูก็จะมี สีดำใส่ล้อแม็กนะครับหรือว่าจะเป็นสีส้ม ก็มีนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชม stream สดของเรานะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลอะไรตรงไหนนะครับสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทยอยตอบให้นะครับผมแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจในการทำกันต่อไปนะครับผม
ช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่นะครับกดไลค์หรือว่าถ้าว่างก็กดแชร์กันออกไปนะครับอยู่บ้านว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็กดแชร์กันออกไปนะครับ
ใช่
มาถึงขั้นต่อไปนะครับเป็นไททัน ปี 2013 นะครับผมจดทะเบียนปี 2014 นะครับคันนี้ก็ 300,000 กว่าบาทนะครับผม 329,000 บาทนะครับคือสำหรับ ในการ stream นี้นะครับ ผมจะลดราคาให้ทุกๆคันนะครับ 10,000 บาททุกการ stream นะครับผมคือ
สำหรับใครมองหารถ 5,000 6,000
ใช่นะครับผมผ่อน 5-6 พันก็แนะนำนี่เลยนะครับ
อะไรดูสภาพใกล้ๆนะคะ
ก็คือทุกๆคันที่ผมเอ่ยราคาไปคือผมลดให้แล้วนะครับ 10,000 บาท ลดจากราคาป้าย หน้ารถทุกๆคันนะครับลดให้ 10,000 บาทนะครับผม
แคปกันมาได้เลยหรือว่าสอบถามใน YouTube ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ใช่นะครับ
ผ่อน 5,000 ถึง 6,000 ไม่เกินนี้สำหรับไททันคันนี้นะคะ
ไปกันต่อนะครับมาพบกับ D-Max All New นะครับผมตัว 2.5Z นะครับปี 2014 ใช่นะครับผม 2014 นะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับเป็นแคปยกสูง ถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ
ผ่อน7,000 ถึง 8,000 นะคะคันนี้
D-Max All New ผ่อน 7-8 พันนะครับ
ไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ
ใช่ครับไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับจะไปซื้อตอนไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ
ใช่
ราคานะครับลดลงมาก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะครับแล้วก็สำหรับราคาใน stream สดนี้นะครับลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับผม
เอาใจลูกค้า YouTube ก็เลยนะคะ
ใช่นะครับถ้าไม่เชื่อก็คือดูจากป้ายราคาหน้ารถได้ทุกๆคันนะครับว่าลูกค้าลองมาเปรียบเทียบราคาดูเลยก็ได้นะครับ มีราคานะครับผม 459,000 บาทนะครับราคาหน้ารถ นี่คือเราปรับราคาลงมาแล้วนะครับแล้วก็ลดเพิ่มไปอีก 10,000 นะครับเหลืออยู่ที่ 449,000 บาท
ถูกมากๆเลยนะคะคันนี้
เดี๋ยวไปดูคันถัดไปได้เลยนะครับ
อ่ะ วันนี้ก็จะมาเร็วนิดนึงใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้เลยตอนนี้นะคะ
ใช่นะครับพอดีเนื่องจากพอดีนัดลูกค้าไว้ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ว่างมา
ใช่ค่ะ
stream ให้ดูนะครับคันนี้เลยนะครับลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับสำหรับ D-Max 1.9 นะครับผม4ประตูปี 2016 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ราคาก็อยู่ที่ ฮิตพิเศษนะครับเหลือไป 589,000 บาทนะครับ
เป็นปี 16 นะคะ สีขาว 4 ประตู 1.9 L 589,000 บาท
ถูกมามากเลยนะครับผม
ลดกันไปเลยใช่ ที่อื่นยังเป็นหลัก 6 อยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นคันนี้
ใช่นะครับ การละ 1.9 ปีนี้ก็เลข 6 ทะลุอยู่แล้วนะค่รับผมชมแบบนี้ด้วยนะครับก็มาดูคันถัดไป
ใช
นะครับ X Series ปี 2010 นะครับผมก็ อยู่ที่ 379,000 บาทนะครับคันนี้ ถ้าชอบก็มาจอง นะครับ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์คุณฟุกไว้ให้นะคะ ใต้คอมเมนต์ก็ตอนนี้เลย ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาคุณฟุกได้เลย
นะครับผมหรือว่าถูกใจเซลล์ท่านใดนะครับก็โทรหาท่านนั้นได้เลยนะครับผม
คันนี้เป็นตัว Highlander นะคะ มีสติกเกอร์ด้านข้างรถ สวยงามมาก
แต่ไม่อยากได้สติกเกอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวลอกให้ ครับ มาถึงขั้นถัดไปนะครับ วีโก้แชมป์ปี 2014 นะครับ ตัวนี้ได้เป็นแคปยกสูงนะครับ Prerunner ราคานะครับอยู่ที่ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ ได้ตัว G ด้วยนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ คิดพิเศษไปให้เลยนะครับ 439,000 บาท
ใครหารถผ่อนประมาณ 7,000 ได้เป็นตัวสูงตัวท็อป ก็ต้องเป็นคันนี้เลย
ใช่นะครับผมนี่คือราคาที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ
ใช่ ค่ะ ทุกคันนะคะ ก็จะดูเป็นฟรีดาวน์ไว้ให้ก่อนเลย เผื่อถ้าใครอยากจะได้เงินไปทำทุนอย่างอื่นก็ได้
ใช่นะครับ ใช่นะครับผมก็คือเราไม่ต้องเอาเงินก้อนมาดาวน์นะครับเก็บเงินก้อนไปลงทุนอย่างอื่นนะครับ
คุยกันได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง V Turbo ด้วยนะครับ ได้ตัว G ตัวท็อปเลยนะครับ
หรือว่าถ้าใครอยากจะเอาเงินเนี่ยมาเป็นค่าประกันก็จะได้ไม่ต้องบวกเพิ่ม ก็จะได้ถูกลงนะคะ
ใช่นะครับ จะมาซื้อประกันเองก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อประกันชีวิตเองอะไรเองก็คือมาคุยกันได้นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากได้แถมอยากซื้อเองอยากอะไรได้หมดแล้วแต่สะดวกนะครับมาถึงคันถัดไปนะครับ Vigo Champ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ CNG นะครับผม CNG สลับเบนซินนะครับ แก๊สโรงงาน ใช่นะครับผมเป็นแก๊สโรงงานนะครับคันนี้
คันนี้ผ่อนประมาณ 6,000 ค่ะ คันนี้
ใช่นะครับผมผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ
ใช่ 5,000 ถึง 6,000
นี่คือไม่ดาวนะครับผ่อน 5,000 กว่าบาทได้
ถ้าใครอยากได้รถไปใช้งานก็ต้องเป็นวีโก้แก๊สจากโรงงานเขารับติดตั้งจากโรงีงาน
คันนี้ป 2012 นะครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท
โอ้ ถ้าอย่างนั้นผ่อน 5,000 แน่นอนคันนี้ใครอยากได้รถผ่อน
ผ่อน 5,000 นะครับ
5,000 สภาพเนียนกริบสีไม่เก็บก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ
ก็คือนะครับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเมื่อก่อนนะครับ ที่ก่อนจะมาสัมผัสกับ วีโก้แก๊สนะครับ ก็ ไม่ถูกใจนะครับ ไม่ชอบแบบ anti วีโก้แก๊สมาก แต่พอลูกค้านะครับ ได้ลองซื้อไปใช้งานลองสัมผัสดูนะครับ ก็กลับมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าใช้ดีนะครับ ใช้ทนประหยัดนะครับ
ใช่
ประหยัดกว่าน้ำมันครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ เป็นรถทุกคันของเรามีแถม
มีแถม อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมมีของแถมเยอะแล้วก็มีรับประกัน
ใช่ ถึงจะเป็นรถถูกเราก็มีของแถมเท่ากับรถแพงๆเลยนะคะ
แน่น ๆ กันเลย ใช่นะครับผม รถถูกมีของแถมมีรับประกันทุกคันนะครับ
คุ้มมากๆ เอาเรามาดูโซนนอกกันบ้าง
เดี๋ยวพามาดูโซนด้านนอกนะครับผมอาจจะไล่จากคันนี้ไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็น
อีกโซนหนึ่ง
วีโก้นะครับผม วีโก้ตัวนี้ก่อนจะเป็น Smart Cab นะครับ ปี 2007ได้เป็นตัว Prerunner นะครับ เครื่อง 3,000 ราคานะครับอยู่ที่ 300,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 310,000 จำง่ายๆนะครับผม 310,000
คุ้มมากสำหรับคันนี้นะคะ 310,000 บาท นี่คือลดแล้วใช่ไหมคะคุณฟุก
ใช่นะครับผม ใช่นะครับลดลงมา 10,000 บาทครับ จากราคา 320,000 นะครับ จริงๆราคาก็อยู่ 300,000 กับ 9,000 นะครับคือจำง่ายๆก็
ใช่
310,000 นะครับ
ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้พูดคุยกันได้เลย เราจะได้เห็นด้วยว่าคุณลูกค้าอยากจะดูเป็นรถอะไร หรือว่าอยากจะได้รถไหนเข้ามา เดี๋ยวเราจะได้สั่งเพิ่มให้
ไปดูคันถัดไปกันเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านในก่อนนะครับ จอดอยู่3คันนี้ คันนี้ก็เป็น Vigo แชมป์แก๊สนะครับ คันนี้เครื่อง 2.7 นะครับผม Vigo ถ้าว่าเครื่องเบนซินจะเป็นเครื่อง 2.7 นะครับ ปี 2013 นะครับ ราคาจะต่างกับคันเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ปี 2012 คันนี้ก็อยู่ที่ 279,000 บาทนะครับผม
สำหรับใครที่อยากได้รถไปบรรทุกนะคะ นี่เราเอามาให้เอาใจคนสายบรรทุกนะคะ ก็บรรทุกได้ ถ้าใครอยากใช้ประโยชน์แบบประหยัดประหยัดหน่อย
ใช่นะครับ
ก็ต้องเป็นคันนี้เลย วีโก้แก๊สนะคะของเราเข้ามาเยอะ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ เมื่อกี้ก็มีเป็น1คันแล้วนะครับ
ใช่
แค่ปีต่างกันนะครับ แล้วก็คันนี้แก๊สจะอยู่ด้านหลังกระบะนะครับ แต่คันที่ผ่านมานะครับ แก๊สจะอยู่ตรงแทนตรงที่ตรงยางอะไหล่
ใช่
นะครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกจะชอบนะครับผม
เข้ามาชมกันได้ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่นะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปนะครับผม อันนี้จะมารีวิวนะครับ มาปรับบอกราคา
ใช่ค่ะ
นะครับ จะไม่ได้มารีวิวไปเป็นคันๆให้ดูรายละเอียดแบบนั้นนะครับคันนี้ก็เป็น D-Max All New ปี 2015 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 459,000 บาทนะครับผม เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัวนี้ได้เป็น Daylight แล้วนะครับผม 2.5Z นะครับ
อันนี้ได้เป็นกระจังหน้าเงาด้วย
ใช่นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ท็อปเลยนะครับผม
อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมคะ
เกียร์ธรรมดาหมดเลยครับ
ค่ะสนใจทักกันมาได้เลยตอนนี้นะคะ พูดคุยกันได้เลย
คันไหนก่อนดี คันนี้ก่อนก็ได้นะครับรีโวตอนเดียวก็มีนะครับผม รีโวตอนเดียวปี 2018 นะครับ เครื่อง 2004 นะครับ ตัว J ก็ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ อยู่ที่ 399,000 บาท ลดกระหน่ำกันไปเลยนะครับ จากราคา 450,000 นะครับผม เหลืออยู่ที่ 399 ครับ
ถูกมากๆนะคะคันนี้ คันไหนถ้าจองแล้วเราก็จะไม่เอาให้ดูนะคะ
ใช่นะครับผมเราก็จะผ่านๆไปก่อนนะครับผม่
ใช
คันถัดไปนะครับเชฟโฉมนี้ยังเหลืออยู่1คันสุดท้ายนะครับผม
เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะ
เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับผมราคาก็อยู่ที่300,000อะไรเอ่ย329,000 บาทนะครับ329,000 บาทนะครับเชฟปี 2015 นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับผมเป็นรุ่น
เด
LTZ หรือเปล่า
ใช่ใช่ตัวท็อป
ใช่นะครับตัวนี้เป็น LTZ นะครับ จะได้ไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะครับผม
รถเราไม่เก่านะคะ รถใหม่มากผ่อนแค่ 6,000 นิดๆเองคันนี้
ใช่นะครับ ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับได้
ใช่ฟรีดาวน์ได้เลย
All New ใช่นะครับ เพราะว่าที่เราเชฟก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าว่าขายไม่ได้เราก็คงไม่ซื้อเข้ามานะครับผม
ใช่ก็ยังซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคนกำลังก็ชอบเชฟกันเยอะ เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องข่าวตรงนั้น
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องข่าวตามกระแสนะครับ
ใช่
อ่ะมาดูคันถัดไปนะครับ ตอนนี้วีโก้แชมป์เครื่องดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ได้เป็นตัว E นะครับ เครื่องยนต์ 2,514 cc ปี 2014 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 399,000 บาท
ถูกมากๆเลยนะคะ
นะครับผม เดี๋ยวนี้ราคาพิเศษให้เลยนะครับผม ราคาก็จะลดลงจากป้ายหน้าร้านป้ายหน้ารถ 10,000 บาทนะครับ
เป็นรุ่นยอดฮิตกันเลย เดือนที่แล้วออกไปประมาณเกือบ10คันได้
ใช่ครับผม ใช่นะครับวีโก้แชมป์
เข้ามาเยอะมาก
นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับผม
ใช่สีนี้ก็มีสีขาวก็มีนะคะ ใครสนใจก็
ติดต่อกันเข้ามาได้เลย
ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีการทำเครื่องแน่นอนเครื่องเดิม
นะครับคือที่เราต้องมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะครับผมเราจะไม่แต่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ๆใช่
มีก็อาจจะแต่งรอบนอกนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอาจจะโหลดอะไรพวกนี้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่ะมาถึงคันต่อไปนะครับรีโว เกียร์ออโต้นะครับผมรีโวเกียร์ออโต้นึกออกแล้วก็จะพูดได้นะครับปี 2018 กันเลยทีเดียวนะครับผมราคานะครับ ราคา คันนี้ ได้ ราคานะครับ 649,000 บาท
ใช่ แต่ก่อน 10 เมษายนนี้นะคะ ราคาจะลดเหลือ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 589,000 บาท ถึงวันที่ 10 นี้เท่านั้น
ถูกมากๆเลยนะครับคันนี้เราลดกระหน่ำกันพิเศษนะครับเดี๋ยวเอาป้ายมาให้ดูนะครับเดี๋ยวรู้ว่าโม้
ก่อนหน้านี้รถคันนี้ราคา 699,000 บาท แต่ตอนนี้ปรับลงมาเป็น 659,000 บาท และผู้บริหารยังใจดีปรับให้ถึงวันที่ 10 นี้เหลือ 589,000 บาท
จาก 669,000 บาทนะครับ นี่ตั้งหน้าร้านนะครับป้ายหน้ารถอยู่ที่ 659,000 บาท แต่ถ้าลูกค้ามาจองก่อนวันที่
10 เมษายนใช่
ภายในวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับผมราคาก็อยู่ที่
89,000 บาทอ่ะ
589,000 บาท
นี่คือเลขไมล์นะคะ 20,000
เลขไมล์ 20,000 โล
กว่าโลเองใช่
นะครับ คันนี้ก็คือลดราคาแบบโปรโมทให้เยอะมากเลย
เป็นเกียร์ออโต้ด้วยราคา ต่ำขนาดนี้ก็คือว่าเอาใจคุณลูกค้าตอนนี้ สุดๆเลยช่วยกันไปนะคะ สู้ๆโควิดกันไปใช่
ก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะครับผม
อ่ะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
อ่ะ
ใครสนใจก็โทรเข้ามาหาคุณฟุกได้เลย
ใช่นะครับผม อ่ะดูคันถัดไปนะครับผมคันนี้ All New D-Max 4 ประตูนะครับ ราคาอยู่ที่ 500,000 510,000นะครับ 509,000 509,000 บาทนะครับ
มีคนทักเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีคุณฟลุ๊กโทรไปเดี๋ยวให้คุณฟลุ๊กติดต่อไป
จะมี เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวเราจะตอบกลับนะครับ หรืออาจจะเป็นแอดมินพี่โมนะครับผมที่คอยตอบกลับลูกค้านะค่รับ
อ่า ใช สำหรับคันนี้เป็น4ประตู 509,000 บาท ไม่ถึงเลข6นะคะ ของเราปรับมาเป็นเลข5ทั้งหมดเลยตอนนี้
ใช่นะครับผมบางคันก็เหลือเลข4 แล้วนะครับผ่ม
ใช สำหรับคันที่จองเราก็ผ่านไป
ใช่นะครับ คันที่ยังจองถ้ารถยังติดจองอยู่เราก็จะผ่านไปนะครั่บเราจะยังไม่เอาของลูกค้ามาออกมาพูด
ใช ใช่ค่ะ
นะครับผมคันนี้ก็เป็น D-Max Auto หรือเปล่า ใช่นะครับผม D-Max Gear Auto นะครับ เครื่อง 2.5 ZVGS นะครับ ปี 2015 นะครับผม คศ 14.15 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 500,000 กับ 9,000 บาทเหมือนกันนะครับผม
ถูกมากๆเลยนะคะ คนที่ดู YouTube อยู่ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามา ลดกันอีกไม่นาน ราคาก็จะปรับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ใช่นะครับผม ถ้าหมดโควิดไปก็ไม่รู้นะครับ ว่าราคาจะเป็นยังไงกันต่อนะครับมาถึง
ใช่
Ford คันนี้ก็ Ford 2.2 XLT ตัวท็อปเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018 ราคานะครับ คิดพิเศษไปนะครับ เหลือที่ 599,000 บาท นะครับจำไว้นะครับ 599 นะครับผม Ford XLT ตัวท็อป
และเป็น4ประตูตัวท็อป
เป็น4ประตูนะครับผม แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ
สวยมากๆนะคะคันนี้
แล้วก็มาดูคันถัดไป
ค่ะจบไปสำหรับ Ford นะคะ
ก็เป็นไททันนะครับผม คันนี้ก็เป็นไททัน 2.4 GLS ตัวท็อปเกียร์ออโต้อีกแล้วนะครับผม ใช่นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ 539,000 บาท ปี 2017 นะครับ
ไม่ต้องเตรียมเงินดาวมาเยอะเลยนะคะคือว่าฟรีดาวก็ดูได้
ไม่ต้องดาวนะครับ แค่เอาเงินมาจองไว้ 1,000 บาทก็จองได้
อันนี้มีกล้องหลังด้วย
ครบนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูคันด้านในกันเลยก็ได้นะครับผมด้านหลัง เหลืออีก 4-5 คันก็จะ จบ stream นี้แล้วนะครับผมถ้าสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
คันนี้ก็เป็น D-Max All New เหมือนกันนะครับ คันนี้ปี 2014 นะครับ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ คันนู้น 2015 นะครับ อยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ราคาต่างกัน 10,000 บาท
ต่างกันไม่เยอะนะคะ ลองเลือกดูได้ว่าใครชอบแบบไหน
ใช่นะครับถ้าลูกค้าชอบ
ปีไหนได้ค่ะ
แล้วแต่ชอบปีไหนนะครับ
แต่ก็คล้ายๆกัน
ใช่นะครับคันนี้ก็เป็นรีโวตอนเดียวนะครับรีโวตอนเดียวอีกแล้วนะครับราคาก็อยู่ที่359,000 บาทครับปี 2016 นะครับผม
เลือกสีได้เลยของเรามีทั้งสีขาว สีเทา สีดำ
เพราะว่าสีขาวก็คือถ้าพูดถึงสีนะครับถ้าตอนเป็นป้ายแดงนะครับสีขาวมันก็จะแพงกว่าเยอะอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นมือสองนะครับราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณหมื่น
ใช่ค่ะ
20,000อะไรเงี้ยนะครับ จะต่างมาเยอะนะครับถ้าพูดถึงในรุ่นปีเดียวกัน
ของเราไม่มีการบวกเพิ่มแน่นอนราคาก็จะประมาณนี้เลย
ความท็อปเท่ากัน ใช่นะครับผมราคาก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้บวกเรื่องสีเยอะนะครับผมก็คือราคามันจะแพงจากที่ซื้อเข้ามาแล้ว
ใช่
นะครับผมก็ตามปีนะครับตามปีตามสภาพนะครับผมมาถึงขั้นถัดไปนะครับไททัน2018 แคปเตี้ย GLX นะครับก็อยู่ที่399เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับราคาด้านในนะครับเท่ากันหมดเลย
ผ่อนประมาณ 7,000 นิดๆเองนะคะ
ใช่นะครับผม
ของเราผ่อนไม่สูงราคารถไม่สูงนะคะ จะประมาณนี้เลย
ถ้าว่าเป็นไททัน13ก็ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท 6,000
ใช่
นะครับตัวนี้ตัวใหม่ก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
ได้เป็นปี18
ใช่นะครับผม 7,000 8,000 อยู่มาเนี้ยนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับนี่พูดถึงที่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ
ใช่แล้วรถเรานี่ถ้ารีวิวก็รีวิวไม่ซ้ำเลยเพราะรถจะมีเข้ามาเยอะมาก
ใช่นะครับผม นี่ก็เลยเอามารวมให้ดูนะครับถ้าว่ารีวิวที่เคยบอกไว้ว่าจะรีวิวเป็นคันต่อคันนะครับไม่ไหวนะครับมันเยอะเกินก็เลยแบบมารีวิวดูรวมๆให้เลยนะครับแล้วก็มาบอกราคากันทีเดียวหรือถ้าลูกค้านะครับชอบ
ใช่
อยากจะให้เรารีวิวคันไหนเป็นพิเศษเป็นคันต่อคันนะครับอยากให้เราลงคลิปวิดีโอให้ดูก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ4ประตูนะครับ4ประตูซูเปอร์ไทเทเนียมปี 2011 นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับผม 419,000 บาทตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับกล้องหน้ากล้องหลัง
ถ้าใครชอบก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็น กล้องหน้ากล้องหลังเป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ถ้าใครสายอีซูซุก็ต้องเป็นคันนี้เลย
ใช่นี่ครับผมเบรก ABS จอกล้องครบนะครับ
สวยมากๆ ชอบมากๆ ลูกค้าก็สนใจเยอะมาก เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคันนี้
นะครับผมก็มาดูคันถัดไปนะครับเป็น Toyota Vigo Champ นะครับปี 2014 นะครับคันนี้ก็ จัดการนะครับจัดทรงลงล้อนะครับเปลี่ยนท่อมาเรียบร้อยนะครับผมถ้าชอบก็ติดต่อมานะครับราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทนะครับผม มีท่อหน้าเพลานะครับคันนี้เปลี่ยนท่อหน้าเพลาให้นะครับเปลี่ยนล้อแม็กให้ นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบล้อว่าล้อเดิมหรือว่าล้อแบบแต่งหรือว่าอยากได้ท่อรถเดิมๆนะครับเรามีแบบให้เลือกกันมากมาย
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากเราจะเน้นเรื่องท่อแล้วก็เรื่องล้อซะส่วนใหญ่นะคะพวกยางใหม่แม็กใหม่เนี่ย
ใช่นะครับผมถ้าเครื่องเราจะไม่ยุ่งนะครับ
แต่เราจะไปเช็คที่ศูนย์ให้ทุกคัน
ใช่นะครับผม
เช็คระยะเช็คศูนย์ให้
ไอ้เครื่องไม่ยุ่งก็หมายความว่าเราจะไม่แต่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปดูคันสุดท้ายนะครับ สำหรับการ stream ในวันนี้นะครับผม
คันนี้ก็ผ่อนแค่7,000กว่าเองนะคะถ้าใครสนใจ
พอดีรถ ออกไปศูนย์นะครับอีกคันที่มันจอดอยู่ตรงนี้ ออกไปศูนย์แล้วนะครับลูกค้าก็อดดูแค่นั้นเองนะครับ
ใช่
อ่ะ คันสุดท้ายนะครับผมเป็น D-Max นะครับ Super ไทเทเนียมเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวเตี้ยนะครับผมก็มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็ถ้าลูกค้าชอบก็
ไทเทเนียมยันป้ายกรอบป้ายเลย
กรอบป้ายก็ไทเทเนียมนะครับถ้าลูกค้าอยากได้กรอบเดิมก็ได้นะครับกรอบนี้ก็จะยกให้ผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม
ทำมาให้แล้วเรียบร้อย <laughs> แอดมินเราก็จ้องอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจเป็นรถกระบะอีซูซุตัวเก่าก็ต้องเป็นคันนี้เลยผ่อนประมาณ 6,000 กว่า
คันนี้นะครับ ปี 2011 นะครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ราคาก็จะต่างกับตัวยกสูงนิดหน่อยนะครับ และอย่างตัวยกสูงได้สีขาวด้วย
ใช่
ตัวยกสูงเป็น4ประตูด้วยเรื่องของเรื่อง แต่ว่าราคาต่างกันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเวลามาเป็นมือสองนะครับ4ประตู นะครับ แคปจะเตี้ยจะสูงราคาจะต่างกันไม่เยอะนะครับผม ก็ต้องขอฝากกันไปด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้เราเยอะๆด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับผมสำหรับการ stream วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ stream ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ